สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊ก อ่าวันนี้เป็นเมนูง่ายๆเหมือนเดิมเร่งด่วนเร่งด่วนเลยอยากกินมากรู้สึกว่าอยากสดก็เป็นต้มยำปลากระป๋องครับนี่นะครับโจใช้ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง อ่าเห็ดยี่สิบบาท เห็ดฟางนะครับ คือแม่ค้าเขาจะมัดขายเป็นถุงละยี่สิบบาทโจ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประมาณสักเท่าไหร่ขีดนึงได้ไหม ประมาณนั้นนะครับ พริกสักห้าหกเม็ดพริกแดงนะครับทุบแล้วก็อันนี้จะเป็น อ่าผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งประมาณหนึ่งถ้วยนะครับหั่นมารวมๆกัน โอเคเดี๋ยวโจ๊กเอาเครื่อง มาให้ดูอีกอันหนึ่งเป็นเครื่องต้มยำนะครับ ก็วันนี้ง่ายๆเลยแล้วกันเครื่องต้มยำประมาณนี้ เพื่อนเห็นไหมอ่ะ ก็บ้านๆเนาะ ก็ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดงมะเขือเทศนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเครื่องปรุงจะมีมะนาวแล้วก็น้ำปลานะครับเพราะว่า ในในในนี้ครับใน ในปลากระป๋องเราเนี่ยมันจะมีรสออกหวานอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆเคยทานปลากระป๋องแบบเพียวๆนะครับมันจะได้รสชาติประมาณนั้นอยู่แล้วแล้วก็เรามีมะเขือเทศมีหอมแดงอยู่แล้ว ฉะนั้นมันเราจะเอาจัดจ้านก็คือใส่เปรี้ยวกับเค็มลงไป โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยครับ โอเคครับผมเพื่อนๆตอนนี้น้ำโจ๊กเดือดแล้วนะครับวันนี้ก็จะใช้น้ำไม่เยอะเพราะว่าเราต้มแค่กระป๋องเดียวเนาะก็คือถ้วยหนึ่งหนึ่งมื้อง่ายๆเราเริ่มเลยก็จะเป็น ข่านะครับ ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูดครับ แล้วก็มะเขือเทศใส่ไปเลยเพราะว่าเราไม่ต้องเคี่ยวอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะตุ๋นเจ้าพวกนี้ตั้งเจ้าพวกนี้สักสักครู่หนึ่งสองถึงสามนาทีในน้ำเดือดให้มัน มีกลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรต่างๆออกมานะครับ โอเคตอนนี้เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตว่าสีน้ำจะเริ่มเปลี่ยนเพราะว่าอ่าส่วนต่างๆที่อยู่ในสมุนไพรต่างๆที่เราใส่ลงไปมันเริ่มออกมานะครับก็จะเป็น ปลากระป๋องครับหนึ่งกระป๋อง ใส่ลงไปเลย นะฮะน้ำจะเปลี่ยนสีนะครับ ตามด้วยเห็ดฟางครับเพราะว่าเห็ดฟางเราต้องตั้งให้เห็ดฟางสุกสักครู่หนึ่งก่อน โอเคคราวนี้เราก็ตั้งให้มันเดือดประมาณสักสองสามนาทีเช่นเคยครับเพราะว่าเห็ดก็สุกง่ายปลากระป๋องสุกอยู่แล้วเพียงแค่เราอยากให้มันลงไปอยู่ในน้ำร้อนๆเท่านั้นเอง โอเคครับตอนนี้เดือดแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เห็ดฟางเริ่มสุกแล้ว ก็เราจะใส่พริก ที่เราทุบเอาไว้นะครับ นี่เลยหน้าตามาแล้ว นี่ถึงความแซ่บสดน้ำร้อนๆ ข้าวสวยทั้งหน่อยเด็ดเลย พอใส่พริกไปแล้วก็ปิดไฟนะครับ พอปิดไฟเนี่ยเราจะเริ่มปรุงรสชาติกัน ก็หลักๆมันมีหวานอยู่แล้วอย่างที่โจบอกนะครับ ก็น้ำปลา ตักช้อนโต๊ะหนึ่ง น้ำมะนาวนะครับ สองช้อนเลยวันนี้เราเน้นจี๊ดจ๊าด อืม ไม่เค็ม <laughs> น้ำปลาเป็นสองแล้วกันครับ เมื่อเราใส่น้ำปลาเพิ่มนะครับมะนาวก็จะเพิ่มอีกนิดนึง มะนาวสามไปเลยโอเค ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วก็จะเป็น ผักชีทั้งหลายนะครับที่เราหั่นเตรียมเอาไว้ ลงไปเลย นี่ฮะ ปลากระป๋อง เสร็จแล้วต้มยำปลากระป๋องใส่เห็ดฟางง่ายๆของโจ๊กเอง ทำแบบนี้กินง่ายๆเด็กหอเด็ก ออฟฟิศ เพื่อนๆทุกๆคนสามารถทำกินได้อยู่แล้วครับเพราะว่าส่วนผสมต่างๆหาไม่ยากเลยไปตลาดเนี่ยได้ครบแน่หรือว่ารถกับข้าวมาหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้ครบแน่นอนครับเห็ดฟางค่อนข้างจะมีขายทุกๆเจ้าอยู่แล้ว ถ้าถ้ามันไม่ไม่ขาดตลาดนะช่วงนั้นเนาะ ส่วนผสมก็ตัวเขียนไว้ที่ใต้คลิปนะครับไม่มีอะไรเยอะเลยเพื่อนๆก็ถ้าเบื่ออาหารอื่นๆอยากได้รสชาติที่จ๊าดก็ทำดูครับง่ายๆไม่กี่นาทีก็ได้ทาน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอทำอาหารง่ายๆของโจ๊กเพื่อนๆอยากให้โจ๊กทำเมนูไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันที่ใต้คลิปได้นะครับแนะนำติชมอะไรก็ใต้คลิปเลยครับ มือใหม่เหมือนกันไม่เป็นไรครับ <laughs> เข้าใจเข้าใจ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ